เริ่มกันเลยค่ะสำหรับกะเพราไก่พริกแห้งนะคะ ไข่ดาวกรอบๆจานนี้นะคะ บอกเลยว่าเด็ด ใครไม่ชอบสุกก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ ไข่ดาวใบนี้เลยนะคะ สำหรับพี่ปุ้มชอบสุกๆค่ะ ต้องประมาณนี้เลย เปิดไฟแรงๆค่ะ เอาน้ำมันหยอดลงไปในไข่แดงค่ะ ต้องไข่ขาวต้องกรอบๆแบบนี้เลย ตักขึ้นจากน้ำมันให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ แล้วก็เอาไปพักไว้ที่ข้าวเลยค่ะ ที่บนข้าวเลยเนาะ เราเตรียมข้าวไว้ก่อนหน้านั้นแหละ ทีนี้เรามาเตรียมกะเพรากันค่ะ กะเพรานะคะ สามารถปลูกไว้ในเป็นพืชสวนครัวได้เลยนะคะ จะมีขึ้นง่ายมากนะคะ ตามสวนเนาะ อันนี้เราก็เลือกที่จะเด็ดเอากะเพราขาวนะคะ เอาสัก 4-5 ยอดก็พอค่ะ เพื่อที่จะทำกะเพรา1จานนะคะ เลือกสวยๆอ่อนๆได้เลยค่ะ กะเพราขึ้นง่ายมาก สวยมากเลย ได้มาแล้วค่ะ เราไปล้างน้ำทำความสะอาดกันค่ะ โอเค เสร็จแล้วมาพักไว้นะคะ แล้วก็เด็ดเอาที่ใบอ่อนๆนะคะ ใบที่แก่แล้วก็ไม่ต้องใช้นะคะ เด็ดเอาพอประมาณนะคะ เอาที่สะดวกใจเลย คนที่ชอบทานผักเยอะๆใส่ได้หมดเลยนะคะ สำหรับพี่ปุ้มกะว่าประมาณนี้พอดีเลยค่ะ 1 จานนะคะ สำหรับ 1 จาน ค่ะ เราเสร็จแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ ทีนี้เรามาเตรียมกระเทียมเนาะ กระเทียมนี้อยากให้เป็นกระเทียมไทยนะคะ กลีบเล็ก มันจะมีกลิ่นหอมฉุนกว่ากระเทียมใหญ่จีนนะคะ สัก 6-7 กลีบก็พอนะคะ กำลังดีเลยค่ะ แกะเปลือกแกะแข็งๆรอบนอกออกด้วยนะคะ แล้วก็ทุบหรือโขลกสับได้ตามสบายเลยค่ะ เพื่อที่เราทับเพื่ออะไร เราทับเพื่อที่จะให้น้ำมันกระเทียมออกมานะคะ แล้วมันจะหอมเวลาเจียวนะคะ หอมมากเลย พี่ปุ้มก็จะถนัดแบบนี้นะคะ ทุบเสร็จแล้วก็สับโขลกสับหยาบค่ะ ระวังมือนิดนึงนะคะ สำหรับมือใหม่ เสร็จแล้วค่ะ กระเทียมนะคะ เสร็จแล้ว เตรียมไว้สำหรับ กระเทียมแล้วก็กะเพราเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค ทีนี้เราก็มาถึงขั้นตอนการเตรียมเนื้อไก่ค่ะ เนื้อไก่เนี่ยนะคะ จะเป็นเนื้อไก่ พี่ปุ้มจะเลือกอกหรือสะโพกที่เป็นเนื้อล้วนนะคะ หรือมีมันหรือมีหนังก็จะลอกออก เป็นคนที่ไม่ทานหนังไก่นะคะ เพราะว่าไขมันเยอะ ทีนี้การทำเนื้อไก่เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องหั่นขวางนะคะ เพราะไก่เนี่ยจะเนื้อนิ่มมาก แล้วก็การทานเนื้อไก่นี่ก็จะย่อยง่ายนะคะ ดีต่อสุขภาพนะคะ เราสามารถหั่นตามยาวได้เลย ไม่ต้องหั่นขวางนะคะ เพราะถ้าหั่นขวางมันก็จะเละเวลาเราผัดนะคะ หั่นตามยาวได้เลยค่ะ แบบนี้เลย หั่นบางๆนะคะ โอเค ประมาณนี้ 1 จานน่าจะพอละ ค่ะ ต่อมาเราก็จะเตรียมเครื่องปรุงนะคะ ก็จะมีน้ำตาลนะคะ สักเล็กน้อยนะคะ รสดีค่ะ อีกนิดหน่อยค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เดี๋ยวจะเลี่ยนจนเกินไป แล้วก็เป็นซอสภูเขาทองค่ะ ซอสฝาเขียวหรือ เอาอะไรที่เราสะดวกอะแบบไหนก็ได้นะคะ ครึ่งช้อนก็พอค่ะ ในส่วนนี้ถ้าใครที่ชอบให้กะเพราออกรสสีดำๆหน่อย เราก็สามารถใช้ ซีอิ๊วดำได้เล็กน้อยนะคะ แต่ส่วนนี้พี่ปุ้มไม่ได้ใช้เนาะ ต่อมาก็จะมีซอสหอยค่ะ 1ช้อนก็พอค่ะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ เอาที่เราสะดวกเลยค่ะ แล้วก็เติมน้ำสักเล็กน้อยค่ะ 1-2 ช้อน เผื่ออะไร เพื่อที่จะไม่ให้มันติดกระทะ ไม่ให้กระทะไหม้ก่อนที่จะสุกนะคะ นี่สำคัญเลยค่ะ พริกป่นต้องมีนะคะ พริกป่นที่ป่นหยาบนะคะ เพื่อจะให้ความหอมแล้วก็ดูน่าทานนะคะ โอเค เรียบร้อยค่ะ ถ้าใครชอบเผ็ดก็สามารถเพิ่มเติมได้นะคะ เอาที่เราชอบใจเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ก็จะมีกะเพรานะคะ เนื้อไก่และกระเทียมสับ แล้วก็น้ำซอสที่เราปรุงไว้ เราไปผัดกันเลยค่ะ ในส่วนของกระทะที่เราจะเตรียมนะคะ ก็ใส่น้ำมันสักครึ่งทัพพีนะคะ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ ในส่วนนี้ก็เปิดน้ำมันให้เปิดไฟให้น้ำมันร้อนก่อนนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมที่เราสับไว้ได้เลยค่ะ แล้วก็เจียวให้หอมเลยค่ะ ส่วนนี้อย่าปล่อยไว้นะคะ เดี๋ยวกระเทียมจะไหม้ คนตลอดเลยค่ะ เมื่อหอมได้ที่ดีแล้วนะคะ เราก็ใส่เนื้อไก่ที่เราเตรียมไว้ได้เลยค่ะ ผัดให้สุกนะคะ ผัดให้สุกมันก็จะเป็นสีขาวๆนะคะ แต่ในส่วนนี้พี่ปุ้มจะผัดจนกว่ามันจะกรอบแห้งนะคะ ก็คือเนื้อไก่เนี่ยจะออกสีน้ำตาลรอบนอกนะคะ แล้วก็จะขาวๆน้ำตาลน่าทานนะคะ มันจะไม่ขาวซีดซะทีเดียวนะคะ เนื้อไก่มันจะขาวถูกไหมคะ ถ้าคนที่ชอบให้มีสีดำหน่อยสามารถใส่ซีอิ๊วดำได้เล็กน้อยนะคะ จะดูน่าทานมากนะคะ พี่ปุ้มก็จะใส่ซอสที่เตรียมไว้นะคะ เครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้แล้วค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ส่วนนี้ไม่ต้องผัดนานนะคะ เดี๋ยวมันจะแห้งจนเกินไป โอเค ใส่กะเพราที่เราเตรียมไว้ได้เลยนะคะ ใส่ลงไปหมดเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ในส่วนของใบกะเพราเนี่ยจะสุกง่ายนะคะ จะยุบตัวง่าย ฉะนั้นไม่ควรผัดนาน เพราะว่าการที่เราผัดกะเพรานานๆเนี่ย ใบจะช้ำเป็นสีดำๆ ดูไม่น่าทานนะคะ โอเค ปิดเตาได้เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ เราก็จะเอาไปตักใส่ในจานที่เราเตรียมไว้ทั้งข้าวแล้วก็มีไข่ดาวกรอบๆนะคะ นี่เลยค่ะ เรียงตามชอบใจเลยค่ะ ไก่ผัดกะเพราพริกแห้งนะคะ เนื้อล้วนๆนะคะ อันนี้พี่ปุ้มก็จะเติมพริกลงไปอีกนิดหน่อยนะคะ พริกคั่วแห้งนะคะ มันก็จะเพิ่มความหอมแล้วก็เผ็ดมากขึ้นนะ อร่อยมากค่ะ ลองทำทานกันดูนะคะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe